ไม่งั้นเดี๋ยว สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่ในเกมนะคะไม่ได้เช่นเคยค่ะเย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ใหม่ของพี่ขวัญนะคะชื่อโปรเจกต์ว่า Super Level ค่ะ โอเคค่ะทุกคนโปรเจกต์นี้นะคะก็คือเรานะคะจะต้องทำการเก็บเลเวลค่ะทุกคนเพื่อเพิ่มขยายพื้นที่ของเรานั่นเองนะคะและการเก็บเลเวลนะคะจะได้ของ OP ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคนพี่ขวัญเล่นในโหมดฮาร์ดคอร์ด้วยนะคะทุกคนก็คือมีแค่1ชีวิตเท่านั้นนะคะถ้าเกิดตายก็จบโปรเจกต์นี้นั่นเองค่ะทุกคนและโอ้โหดูสิเรามาเกิดที่หมู่บ้าน NPC กันเลยนะคะทุกคนแล้วก็ <laughs> มีชาวบ้าน1คนมาติดอยู่กับเรานะคะทุกคนโอ้โห ขอโทษนะโอ้โหแกช่างไร้ประโยชน์เหลือเกินเนี่ยโอ๊ยมาเดินเบียดฉันอีกโอเคค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มทำการตัดต้นไม้กันก่อนเลยนะคะต้องเก็บเกี่ยวก่อนเลยค่ะไม้นี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะเราจะต้องขุดลงข้างล่างเนาะต้องเก็บเลเวลค่ะไปไปไปเร็วตัดไม้ตัดไม้โห โชคดีมากเลยค่ะทุกคนที่แบบว่าเกิดตรงต้นไม้พอดีเลยนะคะโอเคหวังว่าจะได้ต้นอ่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องทำการขุดลงไปนะคะโอ้โหแล้วแบบมันยุ่งยากกับโอ้ยต้นอ่อนต้นอ่อนอ้ายทุกคนอยากได้อะอยากได้ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล <laughs> โอ้ยทุกคนหยิบไม่ได้ว่ะหยิบไม่ได้ทุกคนคือแบบเราจะต้องทำการแบบโหเราจะต้องลงไปข้างล่างแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ปิดกระโดดก่อนทุกคนลืมปิดกระโดดไปเลยอ่ะโอ้ยอยากได้อยากได้ขอเหยียบหัวเมซีไปเอาได้ไหม <laughs> มันเอาไม่ได้ทุกคนเราจะต้องทำการแบบว่านี่เจาะรูลงไปแล้วก็ลงไปฟาร์มเลเวลกันนะคะตอนนี้คือแบบว่าน่าจะได้แค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะทำโต๊ะ craft ก่อนเลยนะโอเคทำโต๊ะ craft วางไว้ตรง จะวางไว้ข้างบนนี้ได้ไหมนี่โอ้ย โอเควางตรงนี้ก็ได้โอ้ยแกก็แบบ มาบังฉันเหลือเกินเฮ้ยทุกคนต้นอ่อนโอเคขอบคุณนะได้มาแล้วครับทุกคนเราก็จะทำ stick แล้วก็ทำที่ขุดหินเลยนะครับ ได้ที่ขุดหินละเราจะต้องขุดหินลงไปนะคะถ่านไม่ก็ iron นะทุกคนเราจะต้องได้เลเวลอุ๊ยอุ๊ยเจอถ่าน เจอถ่านพอดีเจอถ่านพอดีโอ้ my god โชคดีจังเลยขุดมาฮะอุ๊ย เลเวลเริ่มมาครับทุกคนเลเวลเริ่มมาเลเวลมาแล้วครับเลเวลมาแล้วครับบล็อกนี้ขุดไม่ได้ฮือเสียจุยมาขอเลเวลแบบเยอะๆเลเวล1ไปเลยเลเวล1เราจะได้ไปเก็บต้นอ่อนด้วยนะทุกคนข้างบนอุ๊ยโอเคครับตอนนี้เลเวล1แล้วครับทุกคนพื้นที่ขยายเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหเหมือนว่าเราต้องทำทางขึ้นดีๆนะคะทุกคนไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้แล้วนี่โอเคโอเคขอโอ้โหขึ้นยังไงเนี่ยโอเคขอขึ้นมาก่อนนะคะทุกคนขอขึ้นมาก่อนต้นนอนโอเค อุ๊ยเราได้ต้นอ่อนมาทั้งหมด3ต้นเลยทุกคนงั้นปลูกก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนโหได้มาเยอะมากโอเคปลูกไปเลยเฮ้ย NPC นายก็แบบว่ามาอยู่กับฉันก็อยู่ดีๆหน่อยได้ไหม <laughs> เดินแบบเดินกวนมากเลยค่ะทุกคนเฮ้ยแล้วก็เราได้เป็นขวาน Netherite มาค่ะทุกคนลืมไปเลยค่ะทุกคนว่า1เลเวลนะคะที่เพิ่มนะคะเราก็จะได้ของโหดด้วยนั่นเองนะคะทุกคนอู้ถ้าได้เป็นที่ขุดนะทุกคนบอกเลยว่าสนุกอะได้เป็นที่ขุดอะแต่ว่าได้เป็นขวานไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้ตัดไม้ทีหลังแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ตัดไม้นะคะทุกคนเราจะต้องขุดหาแร่กันต่อไปนั่นเองนะขอเวล2ได้ปะโอเคทุกคนเวล2แล้วครับแล้วเราก็ได้เป็น Potion of Strength มานั่นเองนะคะก็คือแบบว่าตีโหดมากทุกคนตีโหดสุดๆใช่ไหมล่ะโอเค โอ้แล้วก็มีฐานให้เราขุดตรงนี้เพิ่มนี่ฟาร์มเลเวลเพิ่มครับมาฮะจะเวล3หรือยังทุกคนอุ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงถ้าเวล3ขอเป็นที่ขุดได้ไหมอุ้ยอีกนิดเดียวเองอะทุกคนอีกแค่นิดเดียวเราขุดไม่ได้แล้วตรงเนี้ยเราต้องแบบว่าขุดไปทางอื่นแล้วเดี๋ยวนะขุดขยายแป๊บนึงค่ะพื้นที่เราขยายใช่ไหมล่ะเราก็ต้องขุดให้แบบว่าไกลๆนิดนึงจะได้แบบมองเห็นด้านข้างด้วยนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่ามีแร่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้โอเคนี่จะขุดไปแบบนี้เลย iron ก็ยังไม่เจอเลยค่ะทุกคนขอเจอถ่านหรือว่าเจอ iron เพิ่มหน่อยนะเราจะได้แบบว่าเลเวลขยายโปรเจกต์นี้ก็เน้นเก็บเลเวลนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าเลเวลมันจะมอบให้เราหลายๆอย่างเลยนะคะทุกคนทั้งขยายพื้นที่แล้วก็ให้ของ OP ด้วยเจอ copper ครับโอเค ต้องเผา copper หาเลเวลสินะต้องทำวิธีนี้ไปก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราไม่เจอ iron อะเราก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนอุ๊ยได้ยินเหมือนมีเสียงค้างคาวอยู่แถวเนี้ยแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ และตอนนี้ที่ขุดของเรากำลังจะพังครับโอ้ที่ขุดพัง <laughs> ที่ขุดพังแล้วเดี๋ยวค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำเตาเผานะคะแล้วเราก็จะมาเผา copper ที่เรามีกันนะมีประมาณนิดนึงน่าจะทำให้เราแบบเพิ่มเลเวลได้อยู่นะ NPC ก็แบบว่ายืนอยู่ข้างบนนะคะทุกคนโอเคเฮ้ยเราเล่น hardcore ด้วยนะคะทุกคนต้องห้ามตายตายปุ๊บก็คือแบบว่าจบโปรเจกต์เลยอะเฮ้ยโอเคครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเผาไปฮะเผาไปฮะเดี๋ยวเราทำ torch ด้วยนะคะเพราะว่าลงไปขุดข้างล่างเดี๋ยวมันมืดโอเคหวังว่าเราจะเจอ iron นะคะทุกคนเฮ้ยเรามาลุ้นที่ขุดเอาก็ได้นี่ถูกปะถ้าเลเวลเราเพิ่มอ่ะเฮ้ยนายนี่นะเดินไปเรื่อยเลยมาค่ะทุกคนมาเก็บกันฮึบอุ้ยเลเวล3ค่ะทุกคนเราได้เพชรมาใช้ ยาฮู ได้เพชร16 เม็ดมาใช้อ่ะ โอเค งั้นก็อัปเกรดอุปกรณ์มาเลยดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ เอ้ย เราไม่ต้องอัพหมดก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ได้ของ OP มาอีกใช่ปะงั้นก็แค่ที่ขุดไปก่อนก็ได้ค่ะ ที่ขุดแล้วก็ดาบไหม ทำดาบไหม ทำดาบเพชรไปไหมเดี๋ยวเราก็ได้ดาบหรือเปล่า แต่ว่าทำไว้ก่อนก็ดีค่ะทุกคน เพราะว่าเผื่อเจอ monster นะคะ โอเค ทำดาบเพชรไว้แล้วก็ที่ขุดนะคะทุกคน ส่วนชุดเกราะนี่รอลุ้นแล้วกันนะคะ รอลุ้น มาเก็บต่อ ได้เลเวลเพิ่มไหมหุยอีกนิดนึงก็จะเวล4ค่ะทุกคน พี่ว่าเรามีสิทธิ์ได้เวล4นะเนี่ย เรามีสิทธิ์ได้เลเวล4แล้วก็ได้ของเพิ่มอ่ะทุกคนหุยมา เคลียร์ของรอดูเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราทิ้งเลยนะคะทุกคน ทิ้งแล้ว <laughs> ของเกลือขอทิ้งนะครับ ไหนดูสิอุ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไหนดูสิอุ้ยทุกคนอีกนิดนึงก็จะเวล4แล้ว ขอหน่อยได้ไหม ขอแบบที่ขุด Netherite โหดๆเลยได้ปะ <laughs> เอ้ย เวล4ค่ะทุกคนเราได้เป็นลูกธนูอ่ะโอ้โหได้ลูกธนูมา32ลูกนะคะ โอเคไปเดี๋ยวพี่จะลงไปขุดข้างล่างต่อดีกว่านะคะทุกคนขุดหานี่ไงเราก็เก็บเลเวลจากตรงนี้ได้โอเคเฮ้ยอีกนิดนึงค่ะทุกคนอีกนิดนึงก็เวล5แล้ว แต่ว่าจะขอขุดดูแถวนี้หน่อยละกันว่ามันมี iron หรือเปล่าอุ้ยนี่ไง ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย อย่า อย่าโอ้อย่ายิงฉัน โอ้ my god <laughs> เกือบแล้วไหม่ล่ะทุกคนกินยาเลยไหม หู กินยาเลยแล้วกันค่ะทุกคน ยาแบบว่าตีโคตรแรงก็มาดิก็มาดิอู้อู้อ่ะเฮ้ยว่าแล้วได้ยินเสียงถ้ำแป๊บนึงขอทอดก่อนมีตัวอะไรบ้างมันเป็นถ้ำค่ะทุกคนเฮ้ยมีซอมบี้มีซอมบี้มีซอมบี้ มาดิซอมบี้ตีทีเดียวตายผมกินยาครับผมกินยาครับอะไรอะตรงเนี้ยเป็นแค่ถ้ำอุ๊ยข้างบนข้างบนมีถ่านข้างบนมีถ่านเดี๋ยวนะตอนนี้เราเลเวล5เฮ้ยเราได้ที่ขุดมาค่ะทุกคนที่ขุด Netherite pickaxe โคตรโหดโอเคโอเคถือว่าดีครับถือว่าดีถือว่าดี เราจะได้แบบว่าขุดโหดๆไปเลยค่ะทุกคนเฮ้ยมีถ่านตรงนี้มีถ่านด้วยก็มาดิฮะก็มาดิฮะเก็บถ่านเก็บเลเวลค่ะทุกคนเฮ้ยตอนนี้เวล5นะเวล5อยู่เวล5อยู่เฮ้ยเวล6ค่ะเวล6แล้วครับทุกคนตอนนี้เราได้เป็นกางเกง Netherite มาค่ะใส่เลยไปฮะไปฮะบอกเลยว่าที่ขุดของเราเนี่ยโคตรดีค่ะทุกคนมี Fortune X ด้วยนะคะแล้วก็ขุดเร็วมากใช้ตีก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> มัน Sharpness X ด้วยอ่ะทุกคนแบบโคตรโหดโอเค หุย ได้เลเวล ได้เลเวลเออตรงนั้นมี iron ค่ะ โอ้ตรงนู้นเป็นถ้ำแบบถ้ำใหญ่มากอะทุกคนแป๊บนึงนะขอทำการแบบขุดให้เห็นว่าตรงนี้มีถ้ำหน่อยละกันเอ้ยรู้สึกว่าจะมีข้างบนใช่ไหมที่เป็นฐานเราสามารถขุดได้ รูตรงไหนนะน่าจะรูตรงนี้ใช่หรือเปล่า ผิดรูนั่นเนี่ยรูตรงไหนวะทุกคนนี่ไงถ่านโอเคขุดถ่านเพิ่มเวลก่อนครับอุ้ยทุกคนครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งละโอ้ยอยากขุดอีกขุดไม่ได้แล้ว <laughs> ขุดไม่ได้คือที่ขุดเราโคตรโหดเลยทุกคนเราสามารถแบบขุดตรงนี้ออกหมดได้เลยนะเนี่ยขุดเลยไหมขุดเลยไหมเดี๋ยวขอขุดตั้งแต่ข้างบนเลยละกันนะคะทุกคนเราจะแบบว่าขุดให้หมดเลย พื้นที่แบบรอบข้างว่ามีแร่อะไรหรือเปล่านี่ทุกคนเป็นไงการขุดมันคือแบบ easy มาก <laughs> เพราะที่ขุดมันโหดไงที่ขุดมันโหดเราสามารถแบบโอ้โหเนี่ยทุกคนดูดิเคลียร์พื้นที่ได้เลยอะเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่มาดิมันต้องมีแร่บ้างแหละแถวเนี้ยเฮ้ยถามจริงไม่มีเลยเหรอ <laughs> ถามจริงไม่มีแร่เลยเหรอเวอร์นี่ไงทุกคนเห็นว่ามีถ่าน ปึ๊บเดี๋ยวอีกนิดนึงเลเวลเราก็จะเพิ่มครับเอ้ยเลเวล7แล้วครับทุกคนเราได้เป็นยา Potion of Speed มานะคะเฮ้ย Speed Mining ค่ะทุกคนเป็นการขุดเร็วนั่นเองนะคะหู ขุดเร็วเหรอเพิ่มการขุดเร็วเหรอ อุ้ยของโหดนะทุกคนเพิ่มการขุดเร็วเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรแล้วเหรอแถวเนี้ยอ๋อ คือเราแบบขุดมันมากทุกคนขุดมันมากเกินไปหรือเปล่าโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว copper โอ้โหทุกคนคือถ้าเราเจอ iron นี่คือเราจะได้มันเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพราะที่ขุดเราแบบมันโคตรโหดที่ขุดเราโคตรโหดแต่เราไม่เจอ iron เลยอะยังไม่มี iron ไหนที่เราขุดได้เลยอะเรายังไม่เจอ iron เลยโอเคขอทำการเผาเพิ่มนะคะเผาเพิ่มก่อนแล้วตอนนี้คิดว่าน่าจะอัปเกรด craft เตาเผาเพิ่มได้นะอุ้ยพื้นที่ก็ขยายนะคะทุกคนใกล้จะไปถึงหมู่บ้านแล้วอีกนิดนึงก็ถึงหมู่บ้านแล้วอ่ะทุกคนโอเคอันนี้มันคือโรงงานนรกนะคะทุกคนโรงงานเพิ่มแบบว่าเลเวลของเรานั่นเอง <laughs> โรงงานเพิ่มเลเวลตัดไปสิครับทุกคนเยอะใช่ปะล่ะเพราะว่าที่ขุดเราแบบขุดมาเราได้แร่แบบเยอะมากเลยนะคะเก็บฮะอุ๊ยเลเวล8แล้วค่ะทุกคนได้มาเป็นยา regen ค่ะทุกคนเป็นยารีเลือดนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดแบบมี monster ตัวไหนมาโจมตีพี่ก็กินยานี้ก็เพิ่มเลือดได้แบบโคตรเร็วนั่นเองนะคะทุกคนวู้ฮู้เฮ้ยใกล้แล้วค่ะทุกคนใกล้เวล9แล้วอีกนิดนึงเวล9ครับได้เป็นยา strength อีกแล้วค่ะทุกคนได้แต่ยาเลยอะ มีแต่ยาเลยอ่ะ อยากได้ชุดเกราะเพิ่มจังเลย โอเค ลองไปขุดหา iron ดีกว่าค่ะทุกคน เผื่อเราจะแบบว่าใช้ iron นะคะถ่าน เฮ้ย ได้ถ่านเพิ่มด้วยตรงนี้ โอเค แหล่งฟาร์มเลเวลเลยนะคะเนี่ย ก็มาดิครับฮึบเฮ้ยเวล9อยู่นะทุกคน จะเวล10แล้วอุ้ย เจอ iron ครับ เจอ iron พี่ว่าเผา iron มาใช้น่าจะดีกว่า นี่ได้ iron ได้ iron ได้ iron แล้ว เฮ้ย NPC ตอนนี้แบบเดินชิวๆได้เลยบ้านเราแบบโคตรใหญ่เลย <laughs> คือบ้านเราใหญ่มาก โห นี่ขนาดเจอ iron แค่ประมาณแบบ3บล็อกปะมีแค่ประมาณ3อันน่ะ มาค่ะทุกคนเก็บเลเวลกันดีกว่า ฮึบ โอ้โห เลเวล10ครับ เราได้เป็นลูกธนูอีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่ได้อยากได้ลูกธนูเลยอ่ะ เฮ้ยอีกนิดนึงค่ะทุกคน อีกนิดนึงก็จะเวล11นะคะ เฮ้ย ได้ดวงตา Ender Pearl ค่ะทุกคน Ender Pearl Ender Pearl วาร์ปไปไหนก็ได้ แต่คือตอนเนี้ยไม่รู้จะวาร์ปไปไหน <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย แต่มี skeleton ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว ขอแอบแป๊บ ขอแอบแป๊บนึง ขอกินยา ขอกินยา ขอยาไว้ใกล้ตัวก่อน กินยาก่อนเลยค่ะทุกคน ยาตีแบบตีโหดตีแรง ก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ย อย่าให้มันยิงเราเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นตายนี่คือซวยนะทุกคน เก็บ lapis น่าจะเลเวล12ได้เลยนะคะทุกคน ไป อุ้ย เลเวล12แล้วครับ ได้เป็นยาขุดไวอีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห ได้เลเวลคือเยอะมากอ่ะ เราต้องไปทำโล่แล้วอ่ะทุกคน คิดว่านะ เอา iron ไปทำโล่ดีกว่า แล้วตรงนี้ก็มี copper ให้เราขุดได้ค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ขุดดีกว่า ย่า น่ากลัว น่ากลัว <laughs> ขึ้นก่อนดีกว่า ไปเก็บเลเวลดีกว่า เก็บเลเวลข้างบน แล้วก็ craft โล่ค่ะทุกคน เราจะต้องมีโล่ป้องกันเราหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ว้าย อยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย ตกใจหมด โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ย ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ย หัวใจจะวาย <laughs> ไป 13 ค่ะทุกคนเวล13 แล้ว ได้เป็น Netherite Shovel ค่ะทุกคน Netherite Shovel นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องตัดไม้แล้วก็ โห ตัดไม้ก็คือแบบไว <laughs> ไวมาก ตัดไม้แล้วก็มา craft โล่กันหน่อยนะคะทุกคน เพราะเมื่อกี้เจอ skeleton นี่คือแบบกรี๊ดกรี๊ดสุดแรงเกิดเลยอะตกใจนะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้คือตกใจจริง ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้ไง มา มีโล่ก็ป้องกันการตายของเราได้อยู่นะคะทุกคน เราก็ไม่มีสิทธิ์ตายแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> ขาดดาบนะเนี่ย ที่ขุดมีแล้วขาดดาบอะทุกคน โห ตอนนี้คือแบบว่าพื้นที่ของเราก็ขยายใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มี iron golem มาอยู่กับเราด้วย จะมาอยู่กับฉันใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ ใกล้ถึงเตียงแล้วค่ะทุกคน เราจะมีเตียงนอนกันแล้วนะ เฮ้ย เราสามารถทำฟาร์มได้นะคะ ตรงนี้มีฟาร์มให้ทำด้วย <laughs> แต่ว่ายังไม่ทำ เก็บต่อเรื่อยๆแล้วกันนะคะทุกคน น่าจะได้เลเวลแบบ แบบเพิ่มอีกอะนี่บอกเลยว่าเป็นโรงงานค่ะ โรงงานเผาแร่ค่ะทุกคนปึ๊บเวล14ฮึบเวล14ครับโอ้โหเราได้มาเป็นเพชรอีก16เม็ดค่ะทุกคนวู้ฮู้ โคตรรวยอะบอกเลย ไม่มีใครแบบว่ารวยเกินพี่ขวัญอีกแล้วอ่ะทุกคนแบบโคตรชิลอ่ะทุกคนชิลมากดูดิหูแจกเพชรแจกเพชร <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ part นี้เดี๋ยวเราจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว part หน้าเรามาติดตามดูกันดีกว่านะคะ ทุกคนว่าพี่ขวัญนะคะ จะสามารถเก็บเลเวลได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะตายหรือเปล่านะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ